ปิ้งหนู สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านมื้อนี้จ้าพี่น้องพาพี่น้องมากิน ปิ้งหนูนะจ้าพี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่มะกอกด้วยจ้าแซ่บๆเลยพี่น้องเผ็ดๆเลย ตำแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้าพี่น้องโอ้ยเบิ่งหมกพริกจ้า ถ้าหมกพริกแห้งหมกพริกสดใส่มะกอกสามหน่วยจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือติดมะกอกแห้ง คิดอยากจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งใส่มะกอก โอ้ยเบิ่งจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บแฮง มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกัน กับปิ้งจ้าพี่น้องปิ้งหนูนาบ้านเฮา อุ้ย คุณนะโตบากใหญ่จ้าพี่น้อง นี่แหมๆเลยจ้าหอมๆเลย กลิ่นกรุบทีบจ้าพี่น้องสองโตเนาะจ้า หนูนา มาจ้าพี่น้องวันนี้แซ่บๆนำกันโอ้ยคักอีหลี บรรยากาศลมเย็นวีๆจ้าพี่น้อง อืม ตำบักหุ่ง ปิ้งหนู แนวเข้ากัน มาเด้อจ้าพี่น้อง ปิ้งหนู อือหือ อืม เข้าแฮงเด้อกับบรรยากาศ ยามนี่ อืม แซ่บ กลิ่นเพิ่นสิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเพิ่นจ้ะพี่น้อง อืม ตับเด้อจ้ะดำๆน่ะ ตำบักหุ่งใส่มะกอก ช่วงนี้ตำบักหุ่งตำบักหุ่งคุมื้อจ้ะพี่น้อง ได้มะกอกมาเนี่ย แซ่บ ผักกาดหิน เผ็ดๆจ๊วดๆ ไข่มะกอกหอมหอม จักสิว่าเนื้อคือหยังนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ หนูนา ตัวใหญ่แฮง เหมือนจ้ะพี่น้องมันมัน อืม อ๋อแซ่บเข้ากันแฮงจ้ะพี่น้องปิ้งหนูนา อืม เบิ่งสิ หลายๆมื้อนี้บ่ได้ข้าวปุ้นมากินนำ อืม ตำแบบเผ็ดๆนัวๆจ้ะพี่น้องใส่มะกอกสามหน่วย อืม หอมมะกอก บางคนมันก็บ่มักอยู่จ้ะพี่น้องมะกอก บางคนก็บ่มักกินเนาะ อืมเขาแบบมันหลายแท้ มาเด้อจ้าพี่น้อง กินปิ้งหนูนำกันเด้อ อืม เสียดายแต่บ่ได้เอาข้าวมา หนูนาจ้ะพี่น้อง อืม ยามเนี่ยจ้ะพี่น้องที่เพิ่นไปใส่แห้วเนาะ ใส่แห้วใส่หนู มันมันแซ่บยามเนี่ย มักพริกแห้งมักพริกสด หูหลูไปเลยจ้ะพี่น้อง อื้อหือ เห็นหนูนานำกันเด้อจ้ะ อืม บ่หนังก็แซ่บจ้ะพี่น้องหอมหอม ควันไผ่พร้อม บรรยากาศ ลมคักจ้ะพี่น้องยามแลง อืม อื้อ กระโดด เป็นเมนูหนึ่งที่แบบ คิดหลายบ่ได้แม่จ้าพี่น้องถ้าคิดหลายคือแบบว่า มันสิบ่อยากกินเลยแม่จ้ะ ถ้าคิดหลายนะ ต้องแบบว่าปล่อยใจ <laughs> ชิลๆ จั่งสิกินได้จ้ะพี่น้อง คันแม่นคิดว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะ กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง เป็นเมนูที่คิดหลายบ่ได้ ต้องคิดน้อยน้อย บ่ต้องคิดภาพอะจ้ะพี่น้อง หนูนาแซ่บๆจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะตำบักหุ่งใส่มะกอกนะจ๊ะพี่น้องแซ่บแบบบ้านๆเลยนะจ๊ะใส่บักพริกแห้งบักพริกสดจ้ะพี่น้องใส่มะกอกสามหน่วยนะจ๊ะนัวนัว แล้วก็ปิ้งหนูนาจ้ะพี่น้อง นี่โอ้ยยังบ่ได้ซิมตับเนาะ เป็นจั่งใด อืม ตับคือตับไก่เลยจ้ะพี่น้องแซ่บ เหลืออยู่จ้ะพี่น้อง เอาไว้กินตอนแรกเนาะจ้ะเอาละจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะไผมักกะฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันจ้ะเนาะมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ